สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการทำ Chart นะคะใน Microsoft PowerPoint 2007 นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกไปเลือกที่เมนู Insert นะคะ แล้วก็มาในแถบ Illustration นะคะ แล้วก็เลือกที่ Chart เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีรูปแบบให้เราเลือกมากมาย เดี๋ยวในที่นี้เราจะลองยกตัวอย่างมาอันนี้นะคะ พอเราเลือก ที่เราชอบแล้วเราก็โอเคไปเลยค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมี Microsoft Excel เข้ามาช่วย คือใช้ในการเชื่อมความสัมพันธ์ให้กับ PowerPoint นะคะกำหนดค่าดัชนีให้กับตัว Chart ค่ะ เดี๋ยวในที่นี้เราจะลองยกตัวอย่างเกี่ยวกับการ ขายโน้ตบุ๊กยี่ห้อต่างๆ ว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเรามียอดขายเท่าไหร่ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงนี้จะกำหนดเป็นวันนะคะ ถ้าไม่พอนะคะ เราจะต้องการเพิ่มแล้วก็เลือกเรื่องตรงนี้ได้นะคะ คลิก แล้วตรงนี้จะเป็น ยี่ห้อของโน้ตบุ๊กนะคะ ไม่พอก็เช่นกันค่ะ สามารถเลื่อนไปได้ แล้วก็พิมพ์ค่าใส่ไปเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่เรากำหนดไว้นะคะ แล้วก็ปิดโปรแกรม Excel ไปเลยนะคะ นี่เราก็จะได้รูปแบบของตัว Chart นะคะที่เราทำไว้ ถ้าต้องการจะปรับแต่งให้ทำยังไงคะ มาเลือกในแถบ Chart Style นะคะ คลิกตรงลูกศรนี้เลยนะคะ มันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกมากมาย เดี๋ยวในที่นี้เราจะลองยกตัวอย่างมาดูอันนี้แล้วกันนะคะ มันก็จะออกมาในรูปแบบนี้ มันจะมีให้ปรับแต่งมากมายนะคะ ค่ะ ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ขอจบการนำเสนอการทำ Chart ใน Microsoft PowerPoint 2007 เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ